เปตราคือนครหินแกะสลักโบราณที่ซ่อนตัวอย่างลึกลับในหุบเขาวาดีมูซาหุบเขาที่ตั้งอยู่ระหว่างทะเลเดดซีกับอ่าวอากาบาในประเทศจอร์แดนนครนี้แต่เดิมนั้นเป็นนครแห่งการค้าขนาดใหญ่ ซึ่งต่อมาถูกละทิ้งเป็นเวลานานกว่า 700 ปีจนเมื่อโยฮัน ลุทวิก โบกฮาทอนักสำรวจชาวสวิสเดินทางผ่านมาพบเห็นเข้าเมื่อปีพุทธศักราช 2355 ค.ศ. 1812 นครเปตราได้รับลงทะเบียน จากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกเมื่อปีพุทธศักราช 2528 โดยกล่าวอธิบายไว้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ล้ำค่ามากที่สุดของมรดกทางวัฒนธรรมแห่งมวลมนุษยชาติ ปัจจุบันสามารถเดินทางเข้าไปโดยอาศัยม้าเท่านั้น เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2550 นครเปตราได้รับคัดเลือก ให้เป็นหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ของโลกจากการลงคะแนนทั่วโลกทั้งทางอินเทอร์เน็ต และโทรศัพท์เคลื่อนที่ ชนกลุ่มแรกที่เดินทางเข้ามาสู่เปตราคือพวกเอโดไมต์ซึ่งเข้ามาราวปี 1,000 ปีก่อนคริสตกาลแต่ชนชาติที่สร้างเมืองเปตราขึ้นมานั้นคือชาวนาบาเทียนในช่วงศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาลซึ่งแต่เดิมเป็นเพียงชนเผ่าเร่ร่อนในทะเลทรายอาหรับคนกลุ่มนี้สกัดผาหินทรายเป็นบ้านเรือนและอาศัยอยู่ในถ้ำที่มีอยู่ทั่วเมืองพวกเขามีอาชีพเป็นคนเลี้ยงแกะแต่เปลี่ยนมาค้าขายและรับจ้างเป็นยามรักษาความปลอดภัยให้แก่กองคาราวานคนเผ่านี้ มีความซื่อสัตย์ค่าธรรมเนียมผ่านทางที่เรียกเก็บจากผู้สัญจรก็ช่วยให้พวกนาบาเทียนมีชีวิตที่รุ่งเรืองขึ้น สาเหตุที่เปตราตั้งอยู่บนดินแดนอันแห้งแล้งมีแต่หินกับทรายนั้น ก็น่าจะเพราะเปตราตั้งอยู่เส้นทางการค้าสำคัญที่สุดของโลก ในขณะนั้นสองสายได้แก่เส้นทางสายตะวันออกสายตะวันตกคาบสมุทรอาหรับกับอ่าวเปอร์เซียจนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและสายเหนือใต้ที่เชื่อมทะเลแดงกับกรุงดามัสกัสซีเรียนอกจากนั้นเมืองนี้ยังมีแหล่งน้ำจืดสำคัญ ซึ่งต่อมาเรียกกันว่าวาดีมูซาหรือหุบเขาโมเสสซึ่งเล่ากันว่าเป็นน้ำที่ได้เมื่อโมเสสเสกออกมาเพื่อให้ชาวยิวได้กินแก้กระหายเหล่าพ่อค้าหรือนักเดินทางที่เดินทางผ่านทะเลทรายยอ อันว่างเปล่าและแห้งแล้งใกล้เคียงนั้นไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากมุ่งมาที่เมืองเปตราอย่างเดียวเปตราเป็นศูนย์กลางค้าขนาดใหญ่ จนทำให้นักเดินทางชาวกรีกมักนำเรื่องความมั่งคั่งมาเล่าให้ฟังตามบันทึกของสตราโบนักภูมิศาสตร์ชาวกรีกได้อธิบายไว้ว่าเมืองเปตราเป็นตลาดซื้อสินค้าสำคัญที่สุดของโลกตะวันออกยังไม่หอมกำยานเครื่องเทศของชาวอาหรับทองแดงเหล็กเครื่องปั้นดินเผารูปปั้นผ้าย้อมของชาวฟินิเซียล้วนถูกลำเลียงผ่านเมืองเปตราไปสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและชาวเปอร์เซีย เปตราเจริญถึงขีดสูงสุดในช่วง 50 ปีก่อนคริสตกาลจนถึงคริสต์ศักราชที่ 70 ในช่วงเวลานี้เปตราถูกปกครองด้วยกษัตริย์นามอาริตัสที่ 4 ปอเรทัส 4 ผู้ที่ชาวกรีกยกย่องให้ว่าฟิโลเดส ฟิลดิโมส ซึ่งแปลว่าผู้รักประชาชน และด้วยความมั่งคั่งความเป็นเมืองที่อยู่ห่างไกล และชัยภูมิอันยากแก่การพิชิต จึงทำให้เมืองมีโอกาสเจริญเติบโตได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องกลัวศัตรูจากภายนอก ชาวเปตรานับถือเทพเจ้าสองคือเทพดูซาเรส เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ และเทพอันอัสซาชายาของเทพดูซาเรส เทวีแห่งน้ำ ด้วยเหตุที่เกิดเมืองใหม่ และเส้นทางค้าขายใหม่ ที่ปลอดภัย และสะดวกกว่าในช่วงเวลาต่อมาเปตราที่เคยเจริญรุ่งเรือง ด้วยการค้าก็เริ่มสูญเสียอำนาจลงเมืองอ่อนแอ และถูกต่างชาติโจมตีเข้าได้ง่ายจนเมื่อถึงปีพุทธศักราช 649 คศ 106 พวกโรมันนำโดยจักรพรรดิซัน หรือไทรอนุสได้เข้ายึดครองเปตราและผนวกนครนี้เข้าเป็นจังหวัด ในจักรวรรดิโรมันแต่เปตราก็ยังคงดำรงอยู่เรื่อยมาจนถึงราวปีคศ 300 เมื่อจักรวรรดิโรม อันเริ่มคลอนแคลนซึ่งต่อมาในปีพุทธศักราช 906 คศ 363 แผ่นดินไหวก็ได้ทำลายอาคารและระบบชลประทานที่ถือว่าดีมากของเมืองลงในช่วงคริสตวรรษที่ 5 เปตรากลายเป็นที่ตั้งคริสตศาสนามณฑลของบิชอปแล้วถูกมุสลิมยึด ในคริสตวรรษที่ 7 แล้วก็เสื่อมถอย มาเรื่อยๆ จนลบเลือนหายไปจากผู้คนถึงแม้ซากเมืองเปตราจะเป็นสิ่งที่น่าอยากรู้อยากเห็นของผู้คนในช่วงยุคกลางเช่นมีสุลต่านของอียิปต์ไปบาน เดินทางเข้าไปเยี่ยมชมในช่วงก่อนคริสตวรรษที่ 13 แต่การค้นพบเปตราที่นำไปสู่การเปิดเผยต่อสายตาชาวโลกเกิดขึ้นอย่างเงียบๆเมื่อปี พุทธศักราช 2355 คศ 1812 เมื่อมีนักสำรวจชาวสวิตเซอร์แลนด์โยฮันลุดวิกโบกฮาร์ด โยฮัน ลุดวิกเบิร์กฮอร์ซึ่งกำลังเดินทางจากจอร์แดนไปอียิปต์เพื่อไปศึกษาถึงแหล่งที่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำในโบกฮาร์ดได้เห็นด้านหน้าอันโยดของเปตราแต่ผู้นำทางท้องถิ่น สั่งห้ามมิให้เขาลงไปทำอะไรที่นั่นโบกฮาร์ดจึงอาจบันทึกย่อไว้ขณะที่อูฐเดินผ่านถึงแม้จะเป็นเพียงบันทึกเล็กๆคร่าวๆแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการที่เปิดเมืองสู่สายตาชาวโลกซึ่งต่อมาในปีพุทธศักราช 2369 คศ 1826 เลอองเดลาบอร์ด ลีออนเดลาบอร์ด ชาวฝรั่ง งอเศสที่ได้เดินทางเข้าไปสำรวจเมืองและเขียนหนังสือออกมาเล่มหนึ่งชื่อว่า Voyage de l'Arabie Petra แปลว่าการเดินทางในเปตราแห่งอาหรับ ตีพิมพ์ในปีพุทธศักราช 373 ซึ่งการเขียนหนังสือครั้งนี้ถือเป็นการนำภาพและความรู้ต่างๆที่ชาวโลกไม่เคยเห็นมาเปิดเผย ให้ได้รับรู้การสำรวจทางโบราณคดีเริ่มขึ้นในช่วงต้นของคริสตวรรษที่ 20 ซึ่งในปัจจุบันก็ยังคงดำเนินการสำรวจอยู่เปตราได้รับลงทะเบียนให้เป็นมรดกโลกในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 9 เมื่อปีพุทธศักราช 2528 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส